สวัสดีค่ะท่านผู้ชมว่าผิงผิงแจ้งกันเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านเอมิลี่แล้วนะคะ นี่เรามีผู้รับเชิญเลยก็คือ emilybubblegum นะคะนี่
สวัสดีค่ะ
แล้วก็ผู้ไม่รับเชิญนะคะ ก็คือนี่ค่ะถ่ายรูป
ใครคะ
ปอปอค่ะเป็นทันจิโร่
ปอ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 ทำ ด่าทุกคนวันนี้เรามีเกมจะให้เล่นนะคะ
หนู วันนี้เรา
อ่ะทีละคนก่อน
นั่นก็คือ อ่ะเรามารีวิวชุดกันก่อนนะคะเดี๋ยวหนูก่อนค่ะ
รีวิวชุด โอเคนะคะคนแรก
อ่ะคนนี้คนแรกค่ะ
อ่า
อ่ะพิงเอมลี่ช่วยค่ะเออ
เป็นคานาโอะนะคะทุกคน
คานาโอะเป็นตัวละครอะไรในเรื่องคะ
ในเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะ เป็น เป็นเสาหลัก เป็นเสาหลักค่ะ
เป็นเสาหลักแล้วก็เป็นเป็นคู่กับทันจิโร่
เอาเป็นอินโนสุเกะเลย
ใครคือทันจิโร่คะ
นี่ค่ะ
นี่ค่ะปอปอ
อ่ะงั้นปอปออ่ะทุกคนรีวิวชุดปอปอหน่อยค่ะ
ทุกคนนะคะ ทุกคนอ่านก็จะเป็นเสื้อเหมือนกันนะคะนี่ก็แบบนี้
อ่า เหมือนกันยังไงหันหลังดิ
ก็ค่ะแต่ว่า
เฮ้ยเป็นชุดคู่นี่
ชื่อไม่เหมือนกันค่ะ
เฮ้ยเหมือนกัน
เป็นชุดนักเรียนไม่ชื่อไม่เหมือนกันค่ะ
เหรอหันหลังดิปอมองไม่เห็น อ๋อคล้ายๆอ่ะไม่เหมือน
ใช่ค่ะทุกคนค่ะคืออยากคือ
เราเราเอมิลี่ล่ะคะ เป็นตัวเป็นอะไรคะ
โอเคนะคะ หนูก็เป็นเนซึโกะค่ะ มีไม้ไผ่ด้วย
เนซึโกะเป็นใครคะในเรื่อง
เนซึโกะเป็นอสูรในเรื่องดาบพิฆาตอสูรค่ะแต่เป็นน้องสาว
นะ
ของใครคะ
ของทันจิโร่ค่ะ
แล้วก็เป็นเพื่อนซีแล้วก็เป็นเพื่อนซีของคาราโอะนะคะ
ผู้เป็นพระเอก เออใช่
เป็นเพื่อนซี้ของหนูเหรอ
ใช่ นี่นะคะตอนนี้เราเป็นทันจิโร่เลยค่ะทุกคน
อ๋อ เอออ๋อนี่เราต้องรีวิวการใส่ชุดด้วยเอมิลี่เราต้องทำไงคะ
เอาเอามือออกเอามือออกเอามือออก
โอเคนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะ
อ๋อ แล้วก็ติดมันจะมีที่ติดอยู่ โอเค เราจะ
เดี๋ยวจะบอกก่อนนะคะว่าสั่งซื้อได้ที่ไหน
อ่าสซีรีส์ที่ไหนคะ
สั่งสั่ง
Shopee
Shopee ค่ะก็ Shopee เหมือนกัน มันมีกิยู มีเซนิสึมี
อิโนสุเกะเนซุโกะ แล้วก็ทันจิโร่ แล้วก็คานาโอะนะคะ มีพี่สาวของคานาโอะก็คือคานาเอะนะคะ แล้วก็คานาเอะก็มีนะคะ
ชิโนบุ
ชิโนบุ แล้วก็คานาเอะและคานาโอะอย่าลืมกดไลค์กด
โอเคประกาศจบคลิปจบคลิป
โอเค
subscribe นะคะบ๊าย
อย่าลืมกด กดไลค์แล้วก็กด subscribe และอย่าลืมติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อไม่พลาดคลิปอื่นๆนะคะ
เก่งจังเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย